ครับสำหรับหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็เป็นหนังสือส่งเสริมพัฒนาการด้านความคิดนะครับ ชื่อช้างซ่อนหานะครับ ก็จะเป็นหนังสือแบบนี้ครับ ภาพสีสวยนะครับ ก็เราก็จะมีผิวสัมผัสอย่างเช่นกระดองเต่าแบบนี้นะครับ เป็นผิวสัมผัสได้นะครับอ่ากระดองเต่าตรงนี้นะครับแล้วก็อย่างนี้ตรงหนังช้างตรงนี้เป็นผิวสัมผัสได้นะครับ แล้วก็ เป็น <coughs> เรื่องราวของการที่สัตว์เนี่ยมาเล่นซ่อนหากันครับในป่าครับนะฮะก็จะมีลูกเล่นทั้งเล่มเลยนะครับ เช่นแบบเนี้ยใครแอบอยู่หลังต้นไม้นะครับ เปิดออกมาได้ครับ ก็คือหมูเนี่ยเจ้าหมูนะครับ ใครแอบอยู่หลังพุ่มไม้ตรงนี้ก็คือเต่าแบบนี้ครับ แบบนี้อ่าเป็นแบบนี้ทั้งเล่มเลยนะครับ ก็คือมีลูกเล่นแบบนี้ทั้งเล่มเลยนะครับ ก็เป็นแบบนี้แบบแบบเป็นภาพเปิดแบบนี้กับเป็นผิวสัมผัสนะครับ แบบนี้นะฮะอ่านะครับ แล้วก็เป็นผิวสัมผัสอย่างอันนี้ก็เป็นขนก็เป็นขนจริง ๆนะครับนะครับ ตรงนี้ขนกระต่ายที่สีขาวนี่ก็เป็นขนนะครับ แบบนี้เลยเด็กๆจะสัมผัสได้ด้วย แล้วก็เล่นเปิดเปิดเปิดได้ด้วยนะครับ ก็นะครับหนังสือเล่มนี้พบกับหนังสือเล่มนี้ครับนะฮะหนังสือส่งเสริมพัฒนาการด้านความคิดนะครับ ช้างซ่อนหาได้ใน ดับเบิลยู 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 ดอท kidsbookthailand ดอท คอม ครับผม